น้องมิก้าครับ
สวัสดีครับ
เอาน้องมิก้าครับบอกให้ฟังแน่เคล็ดลับในการเลี้ยงงัวให้มันกับสัตว์ชัดเจนนี่น้องกาใส่หยังครับ
ซี เค Ford มีครับ ของ
แมนบ่ครับ
แมนของพี่หมูหันครับ ใส่อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็กินทุกมื้อครับแม่นี่
แมนบ่ครับ
มื้อเช้าก็โค้มแล้วครับ
แมนบ่
โค้มใส่แม่นี่แล้วมื้อเช้านี่
เต้เอา
ลูกบ่ทันถึงสามเดือนเลยนี่ครับลูกสองเดือนกว่า
ครับ แมนบ่บ่นี่น้องมิก้าขึ้นบ่
แม่นครับ ขึ้นครับ
เต้
แต่ผมบ่กินผมยังขึ้นผมได้กินไหม
<laughs> แม่นเอ่อบ่ได้กินได้กินก็ยังขึ้นเห็นบ่ครับน้องมิก้า
ได้กินครับเอาให้งัวทุกมื้อก็ได้กินก็ยังขึ้นแทนงัวยังวะ
แต่ว่าวันนี้น้องมิก้าเอาไปเอาน้ำผู้ใดซึ่งสิได้ใส่น้ำเอาเอาความจริงด้วยว่าที่เนี่ย
เอาน้ำพีหมูหันครับ
ครับวันนี้เอาไปใส่ยังไงครับตอนนั้น
เอาใส่ผสมใส่ห้ำครับ
เทละสองสอนเนาะ
แมนครับ
จักอาทิตย์มันยังขึ้นน้องน้องมิกา
ของผมกินประมาณสิบหกสิบเจ็ดมื้อนี่
สิบหกสิบเจ็ดมือ
แมนขึ้นรอบแรกครับเห็นผลอีหลีครับ
ครับ อันนี้คือของน้องมิกาใส่เองเนาะ
ใส่เองครับรีวิวเองพ่อ
รีวิวเองพร้อม อันนี้บ่ได้ตัว
แมนครับ บ่ได้ตัวเลยครับ
เอาพี่น้องครับอันนี้คือว่าไงน้องมิกาว่าใส่ซีเคผมประจำเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่มาดนแล้วครับ
ใส่มาโดนแล้ว แค่น้องมิกาได้กินน้องมิกาขึ้นแล้ว เอาพี่น้องครับถ้าว่าสนใจเลยซีเคฟอร์ดมิกเนาะถุงละสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บมันไปทางพี่น้องครับ
ครับผม
ผู้ใดสนใจเบอร์โทรเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสามห้าสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสำหรับวันนี้พวกคนนะครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ เอาไอ้ทำมาที่นี่ถ้าน้องมิกาใส่ซีเคผมแล้วมันขึ้นหนึ่งทีตั้งแต่มาที่นี่
อันนั้นก็ครับ
หาหาหาครูว่ามาที่นี่ครับ
ขึ้นก็สิหาหม่องลงตัวเนาะครับแต่งัวก็ยังหาพอพันเนาะ
มี มานี่เขาสิหาอย่างครับที่นี่เขาสิหาหมองลงกันนั่นว่า
ก็สิบ่หาครูลงคือกัน
เอามีช่อง เต้หาผู้ใดอยากมาอยู่น้ำน้องมีกามีเบอร์ติดต่อบ่
มีครับมี
โฆษณาขายแล้วตรงนี้
มีครับ
เพราะว่าตรงนี้คือค้าขายงบดีขึ้นแล้ว หาคนมาร่วมสั่งฝันนั่นบ่
แม่นครับ
ให้น้องเป็นฮักอายอาสาเป็นแหงกันบ่อายเป็นคนหาเจ้าคอยเก็บแบงกันว่าครับที่นี่
มีอันมีทั้งเบอร์มีทั้งเฟซแหละครับแอดมากก็ได้
เอาอีหลีบ่ครับตรงนี้
แม่นครับ
เอาช่องทางการติดต่อ
สิบอกสิรีวิวให้เบิ่งแล้วครับ ซี เค Ford มีผมสิรีวิวให้เบิ่งเลย
รีวิวยังให้เบิ้ง
รีวิวอันยา ซี เค Ford มีครับ
เอาบอกสิมันเงียบสองอย่างสองอย่างบอกหันว่ารีวิวเจ้าของเนาะเอาช่องทางติดต่อครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
ศูนย์เก้าเก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้ววันนี้เฟซเขาเดีย
มิก้าครับภาษาอังกฤษ
มิก้าภาษาอังกฤษ
M I K ครับ
M I K
แมน K L A ครับ
K L A
แมนครับ
เอาไม่ได้ K เลยครับ เอาสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ